เจ้านี่
เอาสิเฮ็ดยังนี่
อัน ผมสิเฮ็ดไอ้ใบพัดกังหันลมครับ
ใบพัดกังหันลม
เอาเฮ็ดด้วย
ครับ
แค่นี้
เจ้านี่เบิ้งผมเบิ้งหางคิ้วแล้วโง่เฮงเจ้าดีอยู่ แต่ว่าเจ้าซอยเหลือคนหลายโพด
ก็ว่าติแกเหมือนบ่อย ก็ติดต่อไปอย่าเท่าเท่าซอยเดียวเนี่ย
ทำ ว่ากันคันซอยเหลือคนแบบนี้นะซื้อของถวายพระยังว่าได้บุญกว่านี้
เออ เนียน
เจ้าทำบุญคุณคนบ่ขึ้นมีแต่คนเว้าพื้นน้ำหลัง
อืม เนียน
จักเขาบ่เขาแล้วครับบัด
เป็นไกลรับแล้วมั้งฮะเนี่ย
ครับ
คือว่าถือแค่นั่งเบาน้ำจากหน่อยก็น่าไป
เขาบ่
ครับ
โอ้
เดี๋ยวใส่เด้อไปซื้อสมมาเรากินเด้อ
เดี๋ยวค่ายังสิบบาทไว้เด็ก
ได้เบิดแล้วครับผมบ่ได้
เนาะ
เรียกร้องเอา
เรียกร้องว่าแม่นแน่แนวแนวน่ะ
บ่มันบ่แม่นแนวครับคือว่ามัน
เรื่องได้สมหน้าบุญคุณ
เออว่าว่าจะได้อ่ะสิบบาทนี่สิบบาท
ถ้าผมเป้าให้เขาไม่เรียกร้องเนาะ
แม่น
ผมเป้าคนเต้าหลายแล้วเราต้องมันเนี่ยไม่รับไปหอดใจพุ่มเราเต้าอย่างผม
อาจจะแบ่งเป็นที่มันได้ทอกันแดงได้บัดนี้ เกิดมันสุดแล้วมันได้บ่ทอกันมันน้อยใหญ่แล้วบัดนี้
อ๋อเดี๋ยวเราเฮ็ดแต่เบิ้งไปก่อน นี่สูตรของเราหรือไหม
เออ สูตร
เราสิพับสีบิดหรือไหมมันเราเฮ็ดดอกบัววุ้นเนี่ย
เอาก็เฮ็ดบักหยังก็บักปินไอ้
กังกังกังหันลมครับ
เป็นแบนออกไหนแล้วก็เฮ็ดเป็นแบนออกบัดเนี่ย
เราเฮ็ดได้หลายอย่างเราเฮ็ดได้หลายอย่าง
นี่แล้วก็แบ่งออกมามันก็ซ้ำกันอยู่แล้วล่ะ อ่าเป็นไงบาดนี้บาดมือเด้อ
บ่เคยบาปจักเที่ย
ได้ไปบอกว่ากำลังทำ เว้าน้ำแม่ไทยรายการไหม
นี่เลยนะ
ต้องกำหางหันลุ่ม
นี่กำลังแบนออกมาเห็นบ่
ก็ไปตัว
เออ เบิบ
คือคืออยู่พุ่นเด้อเนาะคือการรถปั่นไฟเขาตลอดเนาะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วสิเห็นแล้วกังหันลม
เดี๋ยวพลังแสงพระอาทิตย์เด้เดี๋ยวปั่นให้เป็นแสงพระอาทิตย์ได้เฮาบัดนี้อยู่ตัว เออ
บิดใบบัด
สิได้ประหยัดไฟแล้วเนี่ยเอานี่แหละปั่นแสงพระอาทิตย์อ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะบิดไปจักน้อยเราเฮ็ดม้วนๆยัดใน
หลัง หลังจากนั้นใส่แกนในเห็นบ่
เฮ็ดเฮ็ดกลมๆยัดใน
แม่นครับ
ใส่แกนนั่นใส่แกนใน
อ่าเฮ็ดกลมๆยัดใน
กลมๆยัดในฮะให้มันหมุน
อ่า
ครับเป็นแกน ใส่ข้างใน ใส่เข้าไป เริ่มเนี่ย แจ๋ว เพื่อจะให้มันลื่นบ่ ให้มันลมพัดมาให้มันหมุน
ให้มันหมุนครับ เฮ็ดให้ให้มันหมุน
เนี่ยใส่ละไอ้ไม้ป่ะนี่
ตะเกียบอยู่อัน หน้ารถผมครับ
ไอ้อึ้งอยู่วัน
อ้าวมัด มัดไม้ตะเกียบเป็นมุมฉาก
เป็นไงมันดีบ่
ก็ดีอยู่ครับ
เนาะ
มันว่าเนี่ยละว่า
อ่าเอาฝาขวดน้ำใส่แล้วก็ปึ๊บเรียบร้อย
เอา
เนี่ย
เอา
เรียบร้อย
มันก็สิ เหลืออีกใบหนึ่งครับ เหลืออีกใบหนึ่งสีเฮ็ดหมุนสลับกันมาเอาเอาเอา กระป๋องเบียร์ผมนะ